ตัดเล็บก็ต้องตัดตรงไม่ตัดเข้าโค้งนะคะ
ครับผม มันจะเจ็บมากไหมครับ
นิดนึงค่ะลูกเดี๋ยวมียาชาเนาะไม่ต้องกลัว ถ้าหนูเจ็บบอก
ครับผม
ถ้าหนูเป็นมานานแล้วยัง
เดือนครับ
เป็นบ่อยไหม
ก็ปกติตัดเองหายครับ เป็นมา4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปี
ครับแต่ว่าอันนี้ไม่หายอันนี้เอาไม่ออก
เดี๋ยวก่อน เป็นมา4-5 ปีคือหนู
แบบเป็นซ้ำๆครับตัดออกเอง
แล้วหนูก็ตัดอย่างนั้นเรื่อยๆ
แล้วมันหาย
ตัดเรื่อยๆ พอเจ็บหนูก็ตัด เจ็บก็ตัดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เนื้อหนูเยอะไงลูก เนี่ย ถ้าพี่เอื้อมตัดออกไปแล้ว เล็บหนูก็ต้องยาวออกมา แต่ทีนี้ถ้าเนื้อมันเยอะ หนูจะต้องดึงเทปเอาเทปอะติดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลังเนื้อลง
ครับผม
เปิดเพื่อให้เนื้อมันอ้าออกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอื้อมจะส่งวิธีการ ดึงนะ
ครับผม
แฟนหนูยังไม่เลิกงานเหรอ
เขากลับบ้านครับ
อ๋อ จะเอาคลิปไปฝากแฟน
เวลาแตะข้างบนมันเจ็บมากเลยตรงปลาย
ตรงนี้ก็เพราะว่าเล็บมันจะทะลุไงคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอื้อมตัดให้นะ หนูไม่ต้องกลัว นิดนึง ยังค่ะลูกยัง หนูน่าจะเป็นแบบ
อ๋อ
ก้ามปู
ครับ
เก่งมาก ไหวไหมลูก เก่งที่สุด
เจ็บครับเจ็บเจ็บ
โอเค อัน1 2 3ออกแล้วค่ะ นิดเดียวนะ 1 2 ลูกเก่งมาก ออกแล้วค่ะ ดีดออกมาเลย เสร็จแล้วค่ะลูก ยาว ฟืด เสร็จ กดอย่างนี้ เป็นไงคะ โล่งไหมกดอย่างนี้